สวัสดีค่ะคุณอา วันนี้คุณอามาเที่ยวที่แก่งกระจานพาราไดซ์นะคะ
ค่ะ
เอ่อคุณอาเป็นยังไงวันนี้ฟ้าฝนเป็นใจมากเลยนะคะ
โอเคค่ะสนุก
คุณอามาจากไหนจังหวัดอะไรคะ
มาจากลำพูนค่ะ
มาจากลำพูน แต่ว่าได้ข่าวว่าคุณอาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
ค่ะ
คุณอา
อ๋อ มากับสามีค่ะ
เราเรา เราเราเราเห็นนะคะ คุณอาไปฟันฝรั่งมานะคะ คุณอาใช้วิธีอะไรคะบอกบอกเคล็ดลับก่อน
ก็ใช้แบบ ก็ใช้แบบมองตากันเฉยๆค่ะคุยภาษาอังกฤษไม่เก่ง
คุณ เอาเหรอ
ค่ะ ใช้ทางเลคุยกัน
อ๋อ เอาแล้วคุณอาใช้ถุงดำครอบปะ
ไม่อะค่ะ
ใช้ถุงดำครอบก่อน
ไม่อะค่ะ
เออเราต้องเอาถุงดำครอบแล้วเราหมุนไปสามตลบ
ไม่อะค่ะ
เนี่ยได้ได้ข่าวมาแบบนั้นเลยเขาบอกว่าเนี่ยใช้ใช้ไหนไหนไหน
ไม่อะค่ะ ไม่ใช่ถามสามีเลยอะ husband
Hello hello what's what's your name What what your name
My name is James. I'm a ฝรั่ง.
James James Bond
Yeah, you could be the same, yeah, but my name's James.
James Bond
I'm from Scotland,
Yeah
n- not from Pomerland and not from Australia, from Scotland.
from Scotland.
That's why I can sing the song. Hear, hear, the pipes are calling on, the pipes are calling.